ครับวันนี้เราก็จะมาสอนการเช็คเพศนกเขาใหญ่นะครับผม ปึ๊บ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  ครับ นี่ การเช็คตัวผู้นะครับผมการเช็คตัวผู้นี่การเช็คเพศตัวผู้นะครับ นกเขาใหญ่ตัวนี้มีนามว่าเจ้าพยัคฆ์เต็งหนึ่งนะครับผม ก็เล่นได้ทั้งพะเนียดดินและกิ่งนะครับผม เราก็จะไปการ เช็คเพศกันเลยนะครับว่าการเช็คเพศตัวผู้นี่เป็นยังไงนะครับนี่ เราก็จะทำมืออย่างนี้นะครับทำมืออย่างนี้ ทำมืออย่างนี้ ทำมือแล้วเราก็จะจับปากนกแบบนี้นะครับผมจับปากลูบลูบหมุนหมุนหมุนแบบนี้นะครับหมุนหมุนจับ จับแบบนี้ครับ แล้วก็จับ ไม่จะเป็นลูกนกประมาณสองเดือนเราก็จับได้เช็คเพศได้นะครับผม จับแบบนี้นะครับ จับไปอ่าให้เขาทำแบบนี้ปึ๊บ เขาทำกริยาแบบนี้นะครับ ลูบแบบนี้นะครับลูบไปเรื่อยๆนะครับ ลูบไปเรื่อยๆเขาก็แสดงแบบนี้นะครับแสดงแบบตัวตัวเช็คตัวผู้ตัวเมียเหมือนกันแต่การกระทำไม่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวเมียเดี๋ยวจะสอนภายหลังนะครับนี่เราเช็คตัวผู้ก่อนทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำให้มันขยอกแบบนี้เออ เออ ทำนี้แล้วก็ เออนกมันก็จะขยอกแบบนี้อ่ะเราก็จะทำ เช็คแบบไหนก็คือเราจะมาทำเขี่ยตรงนี้เขี่ยที่ก้นมันนะครับผม เขี่ยที่ก้นมันเออ พยายามเอามือวางที่ก้นเฉยๆนะครับผม อ่า นี่นะครับ แล้วเราก็มาดู ดูที่มือเรานะครับผมนี่นะครับมีน้ำ มีน้ำเชื้อนะครับ มีน้ำเชื้อ มีน้ำเชื้อก็คือนี่คือตัวผู้นะครับผม นี่คือการเช็คเพศตัวผู้นะครับผม นี่คือการเช็คเพศตัวผู้ แต่ถ้าทับเหมือนกันแต่ก็ไม่มีน้ำก็คือเราต้องมาเช็คอีกทีว่าเป็นตัวเมียหรือเปล่านะครับ อันนี้คือการเช็คตัวผู้ลองดูดูด้วยว่ามันมีน้ำเชื้อหรือเปล่านะครับผมถ้ามีน้ำเชื้อก็คือเป็นตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าทับแต่ไม่มีน้ำเชื้อก็บางทีอาจจะเป็นตัวเมียได้เหมือนกันเพราะว่าตัวเมียก็ขึ้นทับเหมือนกันนะครับผม ด้วยความห้าวของเขานะครับขึ้นทับนิ้วเหมือนกันแต่คือไม่มีน้ำนะครับผม นี่ครับพยัคฆ์เต็งหนึ่งครับผม การดูนกหมานเดี๋ยวผมจะสอนภายหลังนะครับผมการดูนกหมานนกขู่อ่าง หรือนกที่ขู่จัดๆหรือ นกที่ดุดันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะสอนภายหลังนะครับผมค่อยๆบอกทีละบทไปนะครับ แม้กระทั่งการดูเพศ อีก หลายๆอย่างครับการดูเพศนกนี่ไม่ใช่ดูแค่ทับแบบเดียวคือ มีทั้งการดูที่ หน้าผากของนกนะครับผมการดูเพศหน้าผากของนก ตะพายนะครับตะพายตะพายจะแทงตาหรือลอดตา ไม่ว่าจะเป็นตุ่มของนิ้วก้อย หรือขนาดของแข้ง หรือช่วงตัวนะครับผมช่วงตัวของนกก็สามารถบอกเพศได้เหมือนกันต้องดู หลายๆอย่างนี้ควบคู่กันนะครับผมถึงจะดูเพศได้นะครับผม ถ้าดูอย่างเดียวจับตะเกียบมันสมัยก่อนไม่ได้นะครับผมเพราะทุกวันนี้เราต่อได้นกป่ามาบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกผ่านลูกผสมหลุดไปหรือเปล่าพอผสมไปผสมมาปุ๊บ เราต่อได้มาเนี่ยตัวผู้เก่งๆมาเนี่ยบางทีตะเกียบหางก็มีนะครับผม บางทีต่อได้มาตัวมีเอตัวผู้เอตัวเมียได้ตัวเมียมาก็ตะเกียบชิดก็มีนะครับผมมัน เราเราการันตีไม่ได้ว่าทุกวันนี้นกธรรมชาติมัน ไม่ไม่ใช่นกป่าร้อยเปอร์เซ็นต์มันแต่ก่อนครับยากนกยกเว้นแต่เราต่อได้จากภูเขานะครับผมถึงจะชัวร์เช็คชัวร์ว่าเป็นนกป่า ซึ่งซึ่งจะสามารถเช็คจากตะเกียบอะไรได้นะครับ แต่ถ้าชัวร์จริงๆก็ดูเพศแบบนี้นะครับผม นกตัวนี้อายุประมาณสามปีได้แล้วผมสามปี เป็นลูกของพยัคฆ์คำพันธ์นะครับผม แม่เป็นลูก เป็นลูกของ ค่ายสอทอนะพี่พิโรจน์นะครับผม ก็เพิ่งจะเริ่มลากลากแล้วครับต่อจากนี้ครับรอดู สักพักหนึ่งร้อยฝนหายก่อนนะครับผม ครับผมขอบคุณครับที่รับชมและติดตามและเป็นกำลังใจให้ค่ายพยัคฆ์นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ